สวัสดีค่ะ <laughs> เออนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออนะ ขยับมานี่ลูก อย่าไปโยนกล้อง <laughs> เออนะ ตอนนี้เฮาอยู่บ้านพักร้อนจ้ะ นะคะ ตีกะตื่นเช้าตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่าๆ นะคะ กินกาแฟค่ะพี่น้อง หันตูดให้ท่านผู้ชมด้วย <laughs> มากันทั้งครอบครัวค่ะ มาแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ยามมื้อแลงเนาะ ก็เลยมาฮอดนี่ดึกแน่ค่ะ ค่ำ ก็มาตักหิมงหิมะออกค่ะ หิมะเต็มอยู่จ้ะ มากินกาแฟยามมื้อเช้ากันจ้ะ ฮ้อนๆ พอดีว่ามีเรื่องจะมาขออนุญาตพี่น้องเฮาเนาะจ้ะ พอดีว่าตีมีเฮ็ดช่องสองช่องเนาะจ้ะ ก็คือช่องหลักก็คือช่องชุติการแชนแนลเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องรองเนาะจ้ะเนาะ พอดีว่าช่องนี้นะคะ ตีบ่มีความเคลื่อนไหวเลยนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วเนาะ แล้วก็บ่รู้ว่าสิลงคลิปหยังนะคะ ก็พอดีว่าพี่สาวลาว พี่สาวตีนะคะ ลาวอยู่อเมริกาเนาะ ลาวอยากเปิดช่อง อยากเฮ็ดช่องนะคะ โทษทีค่ะ เมื่อกี้เออนะมาซุนกล้องนะจ๊ะ ค่ะ แล้วค่ะ ก็เลยคุยกันเนาะจ้ะ ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดช่องเนาะค่ะ แล้วทีนี้ตีก็เลยว่าแนะนำเพิ่นเนาะค่ะ ว่าถ้าแม่นเปิดช่องตอนนี้นะคะ ก็คือแบบว่ามันก็จะเฮ็ดค่อนข้างยากแน่ เพราะว่ากฎก็มันก็หลายขึ้นเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตีมีช่องนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงนะคะเนาะ เพราะว่าก็คือแบบว่าพยายามไปลงในช่องหลักนะคะ ช่วงนี้มันก็เฮ็ดคลิปมันก็ยากแน่นะคะ เพราะมันบ่มีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันนะคะ ก็ได้ลงแค่ช่องหลัก ช่องชุติการช่องเดียวเนาะจ้ะ ช่องนี้ก็ถิ่มว่างไว้ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยว่าให้เพิ่นลองเฮ็ดคลิปลงในช่องนี้ก่อนเนาะค่ะ แต่ก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นชื่อของเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะ แต่ก็มาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะ มาขอชี้แจงนะคะ พี่น้องอาจสิงงเนาะค่ะเนาะว่า เอ้า เคยติดตามช่องตีอยู่ดีๆ คือมาเห็นพี่สาว คือมาเห็นผู้ใดเอาคลิปลงจั่งซี้นะคะ บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะค่ะ ตีก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากพี่น้องนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่น ให้พี่สาวของตีเนาะค่ะเนาะ นะคะ เป็นพี่สาวแท้ๆ นะคะ พ่อแม่เดียวกันเนาะจ้ะ กะจั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นกะเพิ่งจะลองเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ กะอาจจะผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขอโทษพี่น้องเฮานำนะคะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยเพิ่นก็จะเกิดความชำนาญความชินนะคะ ในการเว้า การนำเสนอเนาะจ้ะ ล่ะค่ะ สองพี่น้องก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่สภาพสิ่งแวดล้อม อยู่ คือหยังเกาะ ภูมิประเทศที่แตกต่างกัน การใช้ชีวิตเนาะค่ะ ไลฟ์สไตล์ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน ค่ะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ ตีก็จะต่อด้วยคลิปแรกนะคะ คลิปเปิดตัวของพี่สาวเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องไปติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อจ้า จะได้เฮาไปเบิ่งนำกันเลยนะคะเนาะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้วันพฤหัส ประมาณ 10 โมง 10 นาทีเด้อจ้า มาดาม E’ San ก็สิพาไปซื้อของก่อนเข้าร้าน ก่อนเข้าหม่องเฮ็ดงานเด้อจ้า ปกติก็เข้างาน 11 โมง 11 โมงครึ่ง แต่ว่ามื้อนี้มาดาม E’ San ตื่นเร็วจักหน่อย ก็เลยว่าสิพาไปเบิ่งเสื้อผ้า เสื้อผ้าลดราคา เสื้อผ้าใกล้ๆหม่องเฮ็ดงานจ้ะ มันจะมีเสื้อผ้าแบบลดจากลดแล้ว ลดแล้ว แล้วก็ลดอีก 50% กะเดี๋ยวจั่งใดมาเบิ่งกันนะจ๊ะ จ้า แล้วก็เฮาก็มาฮอดหม่องจอดรถกันแล้วเนาะ มันเป็นหม่องจอดรถของห้างที่มาดาม E’ San มาซื้อของ มาช้อปปิ้ง เดี๋ยวจั่งใดเฮาไปเบิ่งกันข้างในเด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ใส่หน้ากากก่อน เพราะว่าป้องกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จั่งใดเฮาไปเบิ่งกันข้างในจ้า ฮอดแล้วจ้า ร้าน Forever 21 ก็จะมีป้าย 50% Clearance มี 5 ดอล ลดเหลือ 2 ดอล 2 ดอล 50 นะคะค่ะ นะ น่าแม่จักบาท 9 ดอล เหลือ 3 ดอล 50 9 ดอล อันนี้ไม่ลด อันนี้สวยมากเลยแต่ไม่ลด อุ๊ย 9 ดอลเหลือ 3 ดอล เหมือนพี่มาเลย เอาอีกแล้ว ตัวนี้ไม่ลด ถ้าเป็นจะลดตรงมีป้ายสีแดงจ้ะ ตรงป้ายสีแดงสิลดอีก 10% กางเกงน่ารักน่ารัก ก็จะเป็นเสื้อผ้า ตัวนี้ ตัวนี้ลดอีก ชุดสวยๆ อันนี้ลดปะ อันนี้ 7 บาท เหลือ 3 ดอล บ่จ้ะ ไซส์ S เอาซะวะ 3 ดอล 3 ดอล 50 150 บาท บาทเฮา ลดหมดแล้วจ้ะนี่ ตัวนี้ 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 มาดามเอาไป นี่ที่เฮาได้เบิ่ง ประมาณ 600 บาท ทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุด